แล้วให้5ไม่มาโดนแดก7จะมาไหมจริงๆแล้ว เจ๊ฟองเบียร์เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแบบเป็นผู้ที่มีญาณทิพย์นะคะที่สามารถสัมผัสได้ว่าตัวนั้นจะมาไหมตัวนี้จะมาไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับการที่ เราคาดเดาแล้วก็เลขที่เรา นำมาบอกเนี่ยก็คือหนึ่งเลยเราก็ดูจากสถิติความน่าจะเป็นไปได้ในการคาดเดา นะคะ ทุกอย่างมันก็เดาหมดแหละแม่แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่ได้เดาคือนั่นแหละนู่นแหละทางนู้นแหละเขาไม่ได้เดาหรอก เขาเลือกไว้แล้ว อย่างงวดที่แล้ว73เขาก็เลือกไว้แล้วแล้วก็รวบแล้ว นะคะ120ค่ะเลขดัง มันยังไงวะ120 120เลขอะไรอ่ะ หรอ แต่วันนี้หนูจะบอก แต่วันนี้หนูจะบอกนะคะ58กับ53แม่ว่าเลขไหนดังกว่ากัน58 53อ่ะ53ดังกว่าค่ะเพราะว่าเมื่อกี้หนูพูด53ดังกว่า58ถูกต้องไหม กดตีแล้วหนึ่งแม่ อ่ะ1 เมษาก็5ก็แล้วกันค่ะเพราะว่างวดที่แล้วก็โดนแดดเพราะเลข5ก็งวดนี้ก็เป็นการถือเคส นะฮะ ก็5ต่อ5ต่อเนื่อง นี่ยังอยู่เลยนี่2ใบ เห็นไหมคุณแม่2ใบนี่กลัวหนูไม่เห็นราคา ราคามาด้วย220 220 บาท อันนี้เล็กสวย นะฮะ58 53อ่ะเลขไหนดังกว่าคะเลขไหนดังกว่า53ค่ะเพราะว่าหนูพูด53ดังกว่า8มาแน่เนาะ อ่ะก็ เนาะทุกคนก็มีเลขที่ชอบกัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดวง นะฮะ อะไรอ่ะ ปังนะคะแม่ ฉันละอยากปัง แต่งวดที่แล้วไม่ปังค่ะปัง เหมือนโดนยิงอ่ะรวบโดนเก็บ ทำไมตัวเองไม่ซื้อผ่านแอปราคา80 บาทเอง มันพูดยากอะค่ะ ถ้าเราซื้อผ่านแอปกันหมดแล้วคนที่เขาขายตามแผงคนที่เขาขายตาม เนาะชนบททั่วไปตามหมู่บ้านทั่วไปเขาก็คงขายไม่ได้อะจริงๆเราก็ต้องมีผู้ที่เขาซื้อในฉบับจริง นะคะถ้าเราซื้อแอปกันหมด เนาะ คนที่เขาขายฉบับจริงๆเนี่ย เขาก็ขายไม่ได้รายได้เขาก็หายแนะนำอยากให้ซื้อแบบนี้เนาะจริงๆแล้วโดยส่วนตัวเจ๊ฟองเบียร์ชอบซื้อแบบนี้เพราะหนึ่งอยากให้กองสลากเขาได้ลงทุนบ้างนะฮะโดยการผลิตกระดาษออกมาให้เราเดี๋ยวซื้อผ่านแอปเดี๋ยวสบายเกิน นะฮะ935เลขเฮงค่ะ อ่ะ โอเค5นะคะงวดนี้ก็เพราะว่าดูจากสถิติ ของวันเสาร์ รัฐบาลไทยที่ทำการออกวันเสาร์แล้วก็ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออก1 เมษา ดูในรวมๆแล้วคือส่วนใหญ่เลข5มานะคะมาเนาะ มา งวดที่แล้วเนาะพอแล้วแค่นั้นพอ7373พอแล้ว นะคะงวดนี้ก็5ค่ะ นะคะสงสัยปังปีนาศปะ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะคุณพี่นะคะ คุณพี่ถามแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ เจ๊ไปวัดโคบาลเปล่าคะโคบาลวัดโคบาลเขาเป็นวัดเหรอคะวัดโคบาล ไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไป อ่ะ อย่าไปจริงจังมากเลยแม่เนาะ ก็ขำๆกัน นะก็ขำๆกันอย่าไปซีเรียสนะคะมันคือ การเสี่ยงโชคอยากให้ทุกคน อยู่ บนเส้นของการแบบว่ายังไงอะ ทำใจไว้เลยนะพูดตรงๆอะการเสี่ยงโชคการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลการซื้อหวยเราต้องทำใจไว้ล่วงหน้าเลยว่า1ถ้าเราไม่ถูกอะไรมันจะเกิด2ถ้าเราถูกอะไรมันจะตามมา เนาะสิ่งถ้าถูกสิ่งที่จะต้องตามมาเลยอันดับแรกเลยคือ หักไปเลยของงวดที่แล้วนะคะ ใช่ไหม อย่าไปคิดว่าเราจะถูกเราต้องคิดว่าอันดับแรกเลยเวลาซื้อเราต้องคิดเลยว่าถ้าเราไม่ถูกเราทำยังไง นะฮะอย่าไปคิดค่ะว่าฉันจะถูกแล้วฉันจะซื้อนั่นซื้อนี่อย่าไปคิดล่วงหน้าค่ะนะคิดไว้ล่วงหน้าอย่างเดียวเลยว่าถ้าเราไม่ถูก นะฮะ ขอบคุณมากค่ะที่อุดหนุนลูกค้าเยอะๆจริงๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนแคป555ใช่ไหม วันนี้วันอาทิตย์นะคะก็จะไม่มีสามรัฐดาวโจน เราก็ มีแนวทางตลอดก็คือในเรื่องในตัวแนวทางของดาวโจน VIP ฮานอยเอ็กต้านะคะกระแสข่าวมั่วตัวไปหมด อ่ะก็รัฐบาลไทยก็5ค่ะ1เมษายนนะคะ1เมษายน2566นะคะก็โดยส่วนตัวเจ๊ฟองเบียร์ชอบเลข5แล้วก็ สุดๆเลยคือ58นะคะ53 3ตัว953 935นั่นแหละค่ะแค่นี้เอง นะคะ เลขก็แค่นี้เองเดี๋ยวถ้าไปซื้อน่าจะแค่ไหน นะคะ อ่ะแล้วก็ วันนี้มีเขาเรียกว่าไงอะ ผลิตภัณฑ์โอ๊ยคนออกเลยประมาณ500คนแล้วพอพูดถึงผลิตภัณฑ์ปุ๊บ นะคะ วันหลังจะไปเที่ยวบ้านเจแม่วันหลังมันมาไม่ได้แล้วนะวันหลังมันคือ มันเลยมาแล้วนะคะวันหลังอ่ะต้องวันหน้าวันข้างหน้าค่ะนะห้ามพูดว่าวันหลังถ้าวันหลังมันแสดงว่ามันเลยมาแล้ว นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้มีตัวของผลิตภัณฑ์ นะคะ สำหรับใครที่อยากจะเสริมในเรื่องของด้านในเรื่องของความรัก และก็หนักเมตตา อันนี้คือเจาะจงเลยเด่นๆชัดๆเลยเสริมในเรื่องของ ดวงของความรักในเรื่องของหนักเมตตา นะคะ อ่ะ ลิปสติก นะคะลิปสติกสายมูหรือลิปสติกมหารวย888นะคะลิปสติกไม่มีสีคือทาแล้วจะเป็นการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวปาก นะคะแล้วก็ด้านในเห็นไหมแม่ด้านในจะเป็นกลีบดอกไม้มงคล นะคะแล้วก็มีส่วนผสมของว่านตัวผู้ว่านตัวเมีย นะคะว่านตัวผู้ว่านตัวเมียเด่นชัดเนี่ย ในเรื่องของความเชื่อเนาะ ว่านตัวผู้ว่านตัวเมียเนี่ยคือจะเสริมในเรื่องของการพูดการเจรจา นะคะลิปสติก1แท่ง159 บาทถูกต้องไหม159 บาท1แท่งใช้ไปเลยประมาณ10 ปีนะคะใช้ทีเดียวระวางตั้งทิ้งไว้นะคะอยู่ได้แน่นอน10 ปี แต่ไม่มีใครทำงานเนาะแม่เนาะอ่ะ และวันนี้ใครที่ F ลิปสติกหนูแถมสบู่ นะคะฟองมง